โอเคนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเราก็ใส่ลวดทางนี้นะครับผม ใส่ลวดครับ ใส่ลวดมาทางนี้เลยนะครับ ลวดก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับผมแล้วเราก็เข้าไปในรูนั้นครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับเปิดกล่อง เครื่องเชื่อมนะครับระบบ มิกนะครับและก็ ระบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับซึ่งซื้อมานะครับก็ในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ ถือว่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่า สามารถที่จะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับเครื่องนี้นะครับประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ ผมซื้อมาใช้นะครับ งานเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าเอามา อย่างน้อยๆก็ทำราวตากผ้าได้นะครับ นี่นะครับลองมาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ผมก็ไม่ใช่ ช่างเชื่อมแบบมืออาชีพนะครับ แต่นะครับซื้อไว้ก็ น่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับ นี่เรามาเปิดดูกันเลยครับว่าข้างในเนี่ย เป็นยังไงนะครับเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ อ่ายี่ห้อนะครับยี่ห้อ แมกนัมนะครับ อ่า เรามาดูที่ครับว่าข้างในเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยเปิดกล่องกันเลยนะครับ เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างในราคา สองพันสองร้อย นะครับ อ่า เปิดกล่องเลยนะครับ แรกนะครับ เป็นสายเป็นสายเชื่อมนะครับ เป็นสายเชื่อม อันนี้เป็นสายกราวนะครับนี่เป็นสายกราว นะครับ สายกราวตัวนี้นะครับเอาเวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเวลาเวลาเชื่อมนี่รู้สึกว่าจะนะครับเราต้องไป ต่อกับขั้วบวกนะครับ อันนี้ตัวคีบนะครับ ที่คีบ คานทูบนะครับเชื่อมแบบคานทูบนะครับระบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ต่อมานะครับ เลย อันนี้เป็นเครื่องนะครับโอ้ถุงมาอย่างดีเลยนะครับ นะอันนี้เป็น หน้ากากนะครับเป็นหน้ากาก อันนี้เป็นกระจกนะครับเป็นกระจก กระจกเชื่อมนะครับเวลาใส่ใส่ดูสิครับ อ่านะครับเวลาใส่กระจกนะครับน่าจะใส่ประมาณนี้ นะครับ อ่ามันแม็กซ์เฉยๆครับ อ่านะครับ อ่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะต้องมีตัว หูจับนะครับ ผมหาหูจับก่อน อ๋อนี่นะครับ หูจับเขา อ่านะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็น หน้ากากเชื่อมนะครับที่แถมมา อ่าต่อไปนะครับอันนี้ตัว อ่าเคาะนะครับก็สนิมนะครับอ่า ตัวเคาะเวลาเราเชื่อมนะครับเราก็เคาะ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  มีอะไรอีกบ้างครับอ่าอันนี้นะครับ ใบ คู่มือนะครับ รีวิวสินค้านะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นคู่มือที่เขาให้มานะครับรีวิวสินค้าว่าใช้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาใช้ดูนะครับ อันนี้คืออะไรเดี๋ยวผมแกะดูก่อน นะนี่ผมก็ ไม่เคยเชื่อมนะหรือว่า อยากลองดูนะครับ นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบมิกเนี่ยเชื่อมไม่มันเชื่อมดูผมดูจากคลิปแล้ว ไม่ไม่ไม่ยากนะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะยากไม่ยากนะครับต้องพิสูจน์เอง อันนี้คือตัวอะไรผมไม่แน่ใจ นะ ดูดูกันครับ นะครับมาดูอันนี้กัน อ๋ออันนี้นะครับเป็น ขดลวดนะครับที่เขาแถมมา ขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับนี่ นะครับขดลวดที่แถมมานะครับ ไว้เชื่อมกับระบบมิกนะครับ อ่ามีน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับ อ่าขดลวด ศูนย์จุดแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองหน่อยนะครับให้มันสูงๆหน่อย อ่านะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ เชื่อมได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูก่อน เปิดทางนี้นะครับตรงนี้มันจะมีบานพับอยู่นะครับดูดูครับเอาหน่อย อ่ากดขึ้นมานะครับเรากดตรงนี้มันจะมีล็อกผมล็อกมาเราก็กดตรงนี้ครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว เชื่อม MIG นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวเชื่อม MIG สายสายเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเวลาเรา เวลาเราใส่สายนะครับนะเวลาเราใส่สายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเรามาเปิดดูตรงนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเก็บตัวไอ้ที่เชื่อมทูบไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใส่ ตัวนะครับตัวตัว ตัวกราวเนี่ยนะครับใส่กราวเนี่ยใส่ที่สาย อ่าใส่บวกนะครับ นะจริงๆมันจะปกตินี่เราต้องใส่ที่สายลบนะครับถ้าเราไปเชื่อม อ่าระบบ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเราจะต้องใส่ที่สายสาย สาย อ่าสายลบใช่ไหมแต่ว่าพอมาเรามาทำเชื่อมระบบ MIG นะครับเรามาใส่ที่ เอาบวกตรงนี้ครับอ่า เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับว่า เครื่องติดไหมนะครับ เปิดฝาก่อนครับ อ่ะเปิดเครื่อง ทดสอบเครื่องหน่อยครับ อ่าเครื่อง ติดปกตินะครับมาเครื่องใช้ได้นะครับผม ระบบพัดลมก็จะทำงานปกติครับ ถือว่านะครับระบบเครื่องตอนนี้โอเคครับพัดลมก็ติดนะครับ ระบบเครื่องก็ทำงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่สายลวดกันครับผม ใส่สายลวดเชื่อมกันนะครับ ปิดเครื่องก่อนครับ จะมีระบบแบบว่าสำรองไฟนะครับพอก็พอเราพอเมื่อกี้ถอดปลั๊กแล้วก็จะเครื่องก็จะทำงานอยู่นะครับอ่าเป็นตัวที่อ่าสำรองไฟไว้นะครับไม่ให้ เครื่องดับไปทันทีนะครับก็จะมีการหน่วงเวลาไว้นะครับนี่เรามาลองใส่ลวดกันนะครับผม อ่านะครับลวดเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนนะครับเปิดตัวนี้ นะครับ เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีสปริงด้วยนะครับเราก็ต้องค่อยๆเปิดนะครับ ใส่ลวดทางนี้นะครับ บิดเอาลวดออกก่อนนะครับผม ลวดออกนะครับ นะครับแล้วเราก็จะใส่ลวดกันนะครับ ตัวลวดนี้นะครับมันสามารถที่จะคลายได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องจับดีๆนะครับเดี๋ยวนะอ่ะเราเรามาแกะกันดูครับ เดี๋ยวนะครับผมจะ อ่าหมุนตัวนี้ลงก่อนนะครับ แกะตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลวด ทางรูนี้นะครับแล้วก็ไปโผล่ข้างหน้านี้นะครับผม อ่า นะใส่ลวดไว้ในนี้นะครับผมอ่ะ รอกันเลยครับ อ่าเป็นขนาดลวด อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับมีน้ำหนักหนึ่งกิโลนะครับเครื่องนี้เราสามารถที่จะใส่ได้นะครับอ่า มีสองอ่าสองขนาดนะครับนะ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ขนาดหนึ่งนะครับ อ่า อ่ะแต่นี้นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับตอนนี้ผมจะใช้นะครับลวดขนาด อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับผมก็จะเอา ศูนย์จุดแปด ไว้ด้านนอกนะครับอ่าจะต้องนะครับอันนี้ ศูนย์จุดแปด นะครับอ่า เราก็จะเอา ทางแบบว่าที่ติดสติกเกอร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวใส่ข้างนอกใส่ไว้สติกเกอร์ไว้ข้างล่างนะครับอ่าไว้ไว้ข้างหน้านะครับ อ่าตรงนี้ก็ให้เหมือนกัน ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด นะครับแต่ถ้าเราใช้ขนาดลวดนะครับหนึ่ง นะครับหนึ่งมิลนี้นะเราก็หมุนทางนี้ออกนะครับนี่นี่คือนะครับขนาดหนึ่งมิลนะ อ่าเราก็ ถ้าใช้หนึ่งมิลเราก็หมุนทางนี้ออกแต่ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดแปด อยู่นะครับเราก็ใช้อ่าอันนี้ ศูนย์จุดแปด ออกนะครับ โอเคครับ อ่ะต่อไปนะครับเรามา แกะลวดกันเลยนะครับลวดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ เด้งได้นะครับฉะนั้นเราต้องจับดีๆนะครับผม อ่านะครับขนาดลวดนะครับ เราค่อยๆจับนะครับมันรู้สึกว่าจะเริ่มคลายแล้วนะครับ เริ่มคลายแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะอ่า เอาป้ายสติ๊กเกอร์ออกนะครับเอานี้ออกนะเดี๋ยวขอปิดไอ้นี้ก่อนนะครับ ฝาก่อน อ่าศูนย์จุด ศูนย์จุดแปดอยู่พอดีครับผม ฝาก่อนนะครับ อ่าปิดฝาครับผม ต่อไปก็ใส่ลวดเลยครับ ใส่ใส่ลวดที่ในรูนั้นนะครับผม ต้องค่อยๆนะครับ แต่ตรงนี้มันโค้งๆอยู่ขอตัดก่อนครับผม ผมจะเอาครีม เอาครีมตัดก่อนนะครับ ตัดให้มันตรงนะครับผม อ่า โอเคครับตรงแล้วครับผม อ่าทีนี้นะครับเราก็ใส่นะครับ ใส่ลวดเลยครับ นะครับใส่ลวดเสร็จแล้วเราก็ใส่ อ่า สปริงเลยครับ สปริงเลยครับ เอาปิดฝาก่อน อ่าปิดฝาเสร็จแล้วนะครับใส่สปริงครับ แล้วก็ใส่ นี่นะครับผม อ่า โอเคครับ อ่า โอเค นะครับ โอเคนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเราก็ใส่ลวดทางนี้นะครับผม ใส่ลวดครับ ใส่ลวดมาทางนี้เลยนะครับ ลวดก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับผมแล้วเราก็เข้าไปในรูนั้นครับ ไอ้ลงรูไอ้ลงรูตรงนี้นะครับผมมันจะมีสายสีฟ้าฟ้าอยู่แล้ว เราก็นะครับดันลวดเข้าไปในนั้นครับ อ่าเข้าแล้วครับอ่าเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้นะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะ เข้าไปอีกนิดนะครับผมใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อ่าโอเคนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะล็อกแล้วนะครับผมอ่าปิดล็อกเลยครับ อ่านะครับล็อกได้เลย นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรา หันนิดนึง ตัวนี้นะครับเราก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ เอาพอให้มันสามารถที่จะ อ่าตรงนี้นะครับ ไอ้อ่าไม่ต้องแน่นแน่นมากนะครับไอ้พอกลายตัวได้นะครับนี่นะ นะครับตรงนี้เราเราเราขันไว้ไอ้ไอ้พอแบบว่าขดลวดคลายตัวไปได้นะครับ อ่าเราก็ล็อกไว้แล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดระบบไฟนะครับเดี๋ยวจะเปิดระบบไฟแล้วก็อ่ากดตรงนี้ครับเดี๋ยวกดตรงนี้นะ นะครับกดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวให้สายให้ลวดวิ่งมานะครับผม ลองดูครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่าต่อสายเสร็จแล้วนะครับผมต่อสายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องนะครับแล้วก็ให้ลวดนะครับวิ่งออกมาทางนี้นะ นะครับ ลองดูนะครับ นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ลวดเริ่มวิ่งแล้วครับผม ดูนะครับ อ่ากับกดลวดเริ่มวิ่งแล้วครับผม นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมกำลังหมุนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ลวดกำลังวิ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะครับลวดจะออกมาทางรูนี้นะครับผม รอแป๊บนึง อ่ะนะครับนี่ออกมาแล้วครับผม ออกมาเยอะเกินนะครับออกมาเยอะเกินนะครับนี่ ออกมาแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับผม อ่า อ่าถ้าออกมาเยอะขนาดนี้นะครับเราสามารถที่จะม้วนกลับได้นะครับแต่ว่าผม ผมไม่ม้วนนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดไปแค่นี้ อ่าโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตัดแล้วนะครับเดี๋ยวผม อ่านะครับเหลือแค่นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับว่าการเชื่อมนะครับระบบมิกของเครื่องเชื่อม อ่าแมกนัมตัวนี้นะครับว่าจะ มีความอ่าแรงแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงไหมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาเชื่อมกันครับผม เดี๋ยวผมจะมาเชื่อมดูนะครับเดี๋ยวมาเชื่อมให้ดูกันว่านะครับอ่าประประสิทธิภาพของ เครื่องเชื่อมอันนี้นะครับว่า อ่าของแมกนัมเนี่ยนะครับว่าจะเป็นยังไงมั่งนะครับผม ผมจะปรับไฟมาที่ ตรงกลางพอดีนะครับเนี่ยสองข้างเนี่ยปรับไอ้ตรงกลางนะครับแล้ววันนี้มาเลือกนะครับลวดอ่า ศูนย์จุดแปด นะครับนะ แล้วก็กดนะครับกดตรงนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับอ่า กดนะครับมันจะมีตัวเลือกได้ตรงนี้ครับผมอ่าถ้าข้างบนก็คือ อ่าเชื่อมแบบแบบขั้นทูบนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะเดี๋ยวนี้ผมจะมาเลื่อนไว้ตรงกลางนะครับเชื่อมมิกนะครับผมแล้วก็เนี่ยปรับไฟนะครับ อ่าระหว่างตรงกลางพอดีเลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็สายกราวเนี่ยนะครับผมมาต่อกับขั้วบวกนะครับเนี่ยปกติสายกราวต้องต่อขั้วลบนะครับแต่อันนี้ผมมาต่อขั้วบวกนะครับผมเพราะว่าระบบมิกก็จะให้ไปต่อขั้วบวกแบบนี้ครับสายกราวต่อขั้วบวกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับอ่า อ่าบอกก่อนว่าไม่ใช่ไม่ได้ช่างมืออาชีพนะครับแต่ว่าซื้ออุปกรณ์มานะครับเครื่องเชื่อมมา เผื่อไว้ใช้นะครับงานเล็กๆน้อยๆนะหรือว่า อ่าอย่างน้อยๆก็ทำราวตากผ้าได้นะครับผมลองดูครับ ก็นะครับ อ่าสามารถที่จะเชื่อมได้นะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับแต่ผมอาจจะอ่าเชื่อมไม่สวยนะครับนะเดี๋ยวต้องลง เอ่อลองไปสักรอบสองรอบนะครับน่าจะเชื่อมได้สวยงามนะครับ มาดูรอยรอยเชื่อมเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับผม อ่า รอยเชื่อมเมื่อกี้นะครับอ่าที่ผมเชื่อมมานะครับ ก็โอเคนะครับก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับแต่ว่าอ่าเอามา ฝึกนะครับเอามาลองเชื่อมดูนะครับระบบ MIG ก็ถือว่าเชื่อมไม่ยากนะครับผม นะ ก็มาสรุปกันนะครับว่านะครับ อ่าหลังจากที่ผมทดลองใช้นะครับทดลองทดลองเชื่อมกับ อ่าเครื่องเชื่อมนะครับ MAXNUM นะครับ MAXNUM ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ราคาก็ จับต้องได้นะครับซื้อมานะครับอ่าจาก อ่า Lazada นะครับสองพัน สองพันสองครับผมสองพันสองร้อย นะครับอ่า อ่าส่วนในของหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สองปุ่มนะ อ่านะครับแต่ว่าไม่ได้มีบอกว่าอ่ามันจะมีตัว V และตัว A นะครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมตั้งสายไว้ประมาณกลางๆนะครับอ่าตั้งปุ่มไว้กลางๆนะครับนะอันนี้เราสามารถปรับ อ่าปรับความเร็วของตัวนี้ได้นะครับปรับความเร็วของของการเชื่อมนะครับแล้วก็ปรับความเร็วของไฟได้นะครับผม เอ่อปรับความแรงของไฟได้นะครับ นะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ